แล้ว SUMSAROOP ในวันนี้เราจะมาสรุปซีรีส์ Skibidi Toilet มาต่อกันใน Season 15 ตอนที่ สี่สิบห้า Cameraman มีอาวุธข้างกายกำลังแอบทำอะไรบางอย่างอยู่ แต่เดี๋ยวนะ กล้องได้ pan ไปเห็นมนุษย์ ซึ่งยังไม่แน่ชัดว่าคือใครนะครับ ต่อมาได้มีเฮลิคอปเตอร์ Skibidi Toilet บินผ่านไป ก่อนที่จะโดนอะไรขว้างกลับมา ก่อนที่เราจะได้เห็น Titan Speakerman ที่กำลังต่อสู้กับ Titan Cinemaman อย่างดุเดือด ก่อนที่ Titan Cinemaman จะได้พุ่งเข้าไปใส่ Titan Speakerman ที่กำลังรออยู่ แล้ว Titan Speakerman ก็เสียท่าโดนแขนกลกรงเล็บของ Titan Cinemaman เกี่ยวเอาลำโพงไปข้างหนึ่ง แล้ว Titan Speakerman ก็บินหนีไป ก่อนที่สุดท้าย Titan Cinemaman จะแสดงอารมณ์ผ่านทางหน้าจอว่า ขีด underscore ขีด แล้วก็ teleport หายไป ตัดมาตอนที่ สี่สิบหก ภาพแสดงให้เห็น Speakerman ที่กำลังต่อต้าน jetpack Skibidi Toilet อยู่ แล้วก็ได้มีล้าง Cameraman เข้ามาจับเหวี่ยงติดกำแพงและระเบิดไป แล้วกล้องเราก็ pan ไปตาม Titan Speakerman ที่บินผ่านไป Titan Cinemaman ได้ปรากฏตัวด้วยการ teleport มาและเกิดแรงสั่นสะเทือนขึ้นพร้อมกับที่พวก Cameraman กำลังหนีอะไรบางอย่างมา ก่อนที่ Giant Vacuum Skibidi Toilet จะปรากฏตัวพร้อมกับการดูดพวก Cameraman เข้าไป และได้วิ่งเข้าไปหา Titan Cinemaman แต่ Titan Cinemaman กันไว้แล้วก็ต่อยไปหนึ่งที แล้ว Giant Vacuum Skibidi Toilet กำลังใช้ใบมีดข้างลำตัวฟันใส่ แต่ Titan Cinemaman ได้ใช้ลำโพงปล่อยคลื่นเสียงบล็อกไว้ ก่อนที่จะแทงหัวของ Giant Vacuum Skibidi Toilet ทั้งสองด้านด้วยแขนกลกรงเล็บ แล้ว Giant Vacuum Skibidi Toilet ก็ถูกกำจัด ก่อนที่ Titan Cameraman จะ teleport ไป มันได้แสดงอารมณ์ผ่านทางหน้าจอว่า U W U ใครที่พิมพ์ตามได้ก็ลองเม้นต์มาหน่อยนะ พร้อมกับ Cameraman ที่ถูกดูดไปก็รอดชีวิตมาได้ เยี่ยม ต่อมาตอนที่ สี่สิบเจ็ด เราจะได้เห็นสภาพบ้านเมืองที่ตอนนี้พังเละเทะ แล้วก็มี Titan Speakerman ที่บินผ่านไป แล้ว Titan Cinemaman ได้ปรากฏตัวด้วยการ teleport มา แต่ดันมาเจอกับ G-Man Skibidi Toilet สองจุดศูนย์ ที่ได้ยิงเลเซอร์ใส่ แต่ Titan Cinemaman ไม่เป็นอะไรเลย พร้อมกับฉายแสงสีเสียงสวนกลับไป เหมือน G-Man Skibidi Toilet สองจุดศูนย์ ก็ต้านไม่ไหว ไกลมองเท่ง ก่อนที่จะมีไฟ Dual Buzzard Skibidi Toilet บินมาตัดลำโพงทั้งสองข้างไปเฉยเลย แล้วเราก็จะได้ดูแล้วว่า Titan Cinemaman หรือ Titan ที วี Man ก็มีข้อเสียคือระยะการมองเห็น ก่อนที่ Titan Cinemaman จะจ้วงด้วยแขนกลกรงเล็บ แต่ก็โดนสวนด้วยใบเลื่อย Titan Cinemaman ก็ได้ต่อยร่วงไป แต่ G-Man Skibidi Toilet สองจุดศูนย์ ก็ได้ยิงเลเซอร์ไปที่ถัง jetpack จนระเบิด แล้ว Titan Cinemaman ก็ยิงฉมวกออกไปดึง G-Man Skibidi Toilet สองจุดศูนย์ มาฉายแสงใกล้ๆ ไม่ไหว Titan Cinemaman ตึงจัด ถึงแม้จะตึงแค่ไหน สุดท้ายก็แพ้หมู่อยู่ดี Titan Speakerman ได้บินกลับมาเกาะที่หัวแล้วมีดแทงไปที่จอของ Titan Cinemaman และแล้วทุกอย่างก็จบสิ้น G-Man Skibidi Toilet สองจุ จุดศูนย์ และ Titan Speakerman ได้ลุมกระหน่ำใส่ไม่ยั้ง และเราก็จะได้เห็น Malform Strider Skibidi Toilet ไกลๆ ก่อนที่เฮลิคอปเตอร์ปาราสิต Skibidi Toilet จะบินมาเพื่อหวังจะยึดร่าง แต่ Titan ที วี Man ก็ได้ teleport หนีไปแล้ว ทำให้คนรับจบก็คือฉันสินะ สุดท้ายก็ได้มีชายปริศนาโผล่มาตอนที่เรากำลังจะปิดตาลง คุณผู้ชมว่าใช่เขาหรือเปล่าครับ แล้ว Season 15 ก็จบลง หากคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe แชร์ หรือกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากทางเรา SUMSAROOP หากผิดพลาดประการใด ทางเราขออภัยมาณที่นี้ด้วย สวัสดีครับ